Entertain
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ Nine Entertain กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวแซ่บๆ เหมือนที่ได้เห็นเป็นน้ำจิ้มกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาเสิร์ฟกันเพียบเลย อยู่กับเราสองคนดิฉันใบเตยค่ะ
ครับผมผมกีเดียนครับ เช้านี้อากาศก็เย็นๆอยู่นะครับใครที่อยู่
อากาศแปรปรวนมาก
อากาศแปรปรวนมาก
ก็จะงงๆหน่อยนะช่วงนี้
ถึงจะเย็นแต่ค่าฝุ่นเยอะนะฮะที่กรุงเทพเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าค่าปกติที่เขาบอกว่ามาตรฐานคือ ห้าสิบนะ
อืม
นี่ขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า ดังนั้นใครที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลใส่หน้ากากออกจากบ้านด้วยนะครับ
เออเราเป็นคนพิเศษกันไง
เพื่อความปลอดภัย
จะได้รับอะไรพิเศษพิเศษเสมอ
ทุกวันนี้ก็ใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่แล้วใส่จริงๆกันไปหน่อยละกัน
เออ ฝุ่นก็ไม่เว้น
ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชมข่าวแรกของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวกีจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูความหวานของคู่นี้เลยหมากคิมล่าสุดเนี่ยควงไปเที่ยวทะเลมา
<laughs> อืม
หวานไม่ลืมหูลืมตาเลยจ้ะ
น้ำทะเลที่ว่าเค็มมาเจอความหวานของคู่รักหมากคิมเข้าไปแทบจะกลายเป็นน้ำเชื่อม เพราะทริปเนี้ยสวีทหนักมาก โดยหนุ่มหมากเผยว่าเป็นทริปที่ด่วนจีมีเวลาแค่สองวันหนึ่งคืนก็ไปเที่ยวกันได้ ส่วนรูปที่เห็นสาวคิมเซ็กซี่หนุ่มหมากบอกตามใจไม่มีติดขัด เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่วาดทรายเป็นรูปหัวใจบนไหล่ขาวๆของสาวคิม หนุ่มหมากก็เป็นคนคิดเองนะจ๊ะ
โอ้ย เป็นทำให้อยากทำให้ ก็น่ารักดีใครไปทำตามก็ได้นะ request มาเขาหา reference มาเราก็เลยถ่ายให้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
คนก็แซวว่าเป็นพรีเวดดิ้งหรือเปล่า
ไม่โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผมก็ก็ถ่ายเล่นๆกันเฉย
แบบ
เขาแต่งงานเลย
เออขอแต่งงาน
ๆโอ้ ยังครับยัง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 ไม่ถึงเวลาหวานปกติปกติปกติทุกอย่างครับ
แหมเขียนรูปหัวจงหัวใจ
ส่วนวันเกิดของสาวคิมที่อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีไปเมื่อ สอง วันก่อน หนุ่มหมากบอกไม่ได้เป็นคนเตรียมวางแผนเซอร์ไพรส์ รวมถึงยังไม่มีของขวัญให้สาวคิมอีกด้วย เอาแบบเนี้ยไม่น้อยใจแย่เหรอจ๊ะ
ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเลยครับ ก็เอ่อพี่ๆที่รู้จักกันเขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้อยู่แล้ว เราก็แค่แบบเตรียมเตรียมกันนิดหน่อยครับผมที่บ้านเนาะนั่นเองเออ
เป็นเป็นคนยกเค้กไปให้เขาอะไรอย่างงี้
เอ่อเป็นคนยกเค้กไหมไม่ครับ <laughs> ไม่ไม่ก็แต่ว่าที่คลิปที่ลงนั่นน่ะก็คือเป็นเป็นระหว่างเอ่ออยู่ในภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็แกล้งเขาทำเลอะปากอะไรเงี้ยครับหลังๆมาก็เขาเขาใจเย็นขึ้นนะครับอืมก็ก็ตามตามอายุที่โตขึ้นแหละเออของขวัญยังไม่ได้ให้เลยครับเนี่ย
ตั้งใจอะไรหรือเขาขออะไรไหม
ไม่ได้ขออะไรเลยครับผมผมยังไม่ได้ให้เลย เพราะว่าไม่มีเวลาเลย <laughs> ช้านิดนึงครับครับผม
ถึงจะไม่ได้เป็นคนจัดงานและของขวัญก็ยังไม่ได้ซื้อ แต่ข้อความสุดหวานที่หนุ่มหมากอวยพรสาวคิม ก็คงทำให้เจ้าของวันเกิดยิ้มไปหลายตลบแน่ๆจ้า
เมื่อกี้ที่เห็นในคลิปแบบมีเค้กเลอะปากในหัวเรามีคำถามต่อแล้วเฮ้ยแล้วหมากเขาจะเช็ดยังไงเนาะ
เออ เขาก็เช็ดเขาก็เที่ยวทิชชู่เช็ดธรรมดาแต่ของขวัญนี่คือถ้าเป็นฉันก็คือไม่มีเวลาไม่เป็นไรส่งเลขบัญชีให้
อ๋อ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  อันนี้คือคิดลึกไป เอาโอนมา
จบจบโอนมาค่ะไม่มีเวลาให้ไม่เป็นไรนะคะโอนเงินมา
สแกนคิวอาร์โค้ดได้เออ
เออเดี๋ยวหาซื้อเองเอาเป็นสิ่งที่ชอบเองเลยนะ อ่ะมาต่อกันที่เรื่องดราม่าหน่อยดีกว่านะคะ กับแก๊งที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาสำหรับหนุ่มเจมส์จิเขาก็ไปกับแก๊งเพื่อนก๊วนดารานั่นแหละ
อืม ครับ
แล้วก็มีแฟนสาวนะคะไปด้วย
ครับ
แต่ว่าคนที่จะมาตอบคำถามเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งในแก๊งที่ไปเที่ยวนั้นเลยนะคะ เป็นหนุ่มเกรทวรินทร์อ่ะยังไงไม่รู้ว่าได้คุยกับเจมส์จิบ้างหรือยัง
ทริปญี่ปุ่นที่ฝั่งคนไปเที่ยวแก๊งนักแสดงเจมส์จิ แต้วณฐพร เต้ยจรินพร อเล็กธีรเดช happy เวอร์ แต่ฝั่งเมืองไทยดราม่าไอจีเดือด เพราะทริปนี้มีสาวโฟมหวานใจหนุ่มเจมส์จิไปด้วย แม้สาวแต้วที่ออกงานแรกหลังไปเที่ยวมา จะยังไม่ได้มีโอกาสตอบ แต่หนุ่มเกรทวรินทร์พี่ชายสุดซี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มเจมส์และเชื่อว่าจะผ่านทุกดราม่าไปได้ค่ะ
ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันสองวันเนี้ยว่าแบบว่าแบบมีการถล่มอะไรกันเกิดขึ้น
มีคุยกันในกลุ่มอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คุยเลยอันนี้ไม่ได้คุยจริงๆเพราะว่าแบบ คือเวลาเราเวลาเราเห็นเขาไปเที่ยวแต่เราเห็นแหละว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าแบบคนที่มันอยู่ต่างประเทศมันเที่ยวอยู่มันก็ไม่ค่อยได้สนใจตอบไลน์กรุ๊ปอะไรอย่างงี้หรอกหรือก็เตะออกจากกรุ๊ปซะหรอกเป็นห่วงถ้าเกิดโดน น้องโดนดราม่าอะไรลบๆก็เป็นห่วงน้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็จะถูกจับตามองไปหมดสำหรับคนที่เป็นเป็นดารานักแสดงอะไรเงี้ยความเป็นส่วนตัวมันก็น้อยลงทุกวันทุกวันจากที่เมื่อก่อนมันมันก็น้อยอยู่แล้วที่ตอนนี้โซเชียลมันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าความเป็นส่วนตัวมันก็น้อยลงมันก็ลำบากเหมือนกัน
แต่ล่าสุดเหมือนเราก็ลงรูปที่มีคน
เปิดตัวไปเลย
เปิดตัวไปเลย
คนจริงจริงน้องชายครู
ส่วนความรักของตัวเองที่มีหวานใจนอกวงการเหมือนกัน หนุ่มเกรทบอกยังไงยังไงก็ไม่ลงรูปแฟนสาวผ่านสื่อตัวเอง เหมือนอย่างหนุ่มเจมส์แน่นอนค่ะ
คนเรามันไม่เหมือนกันนะเนาะหมายถึงว่าเจมส์ก็ไม่เหมือนผมอยู่แล้วผมก็ไม่ได้นิสัยเหมือนเจมส์อะไรเงี้ยอันนี้มันก็มันก็ต้องแล้วแต่จังหวะจะโคนว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนแบบพอเจมส์เขาโดนแบบนี้แล้วเขาออกมาเปิดอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็มันก็ดีมันอยู่ที่ความสบายใจมากกว่าในมุมผมนะ มันอยู่ที่ความสบายใจของของทั้งสองคนอะไรเงี้ย
งานนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าเกรซจะเป็นคนจริงเมื่อไหร่เนาะ
จากเกรซชาย
เออ
เรามาต่อกันที่เกรซหญิงกันบ้างเกรซชายเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่พร้อมเปิดตัวแต่เกรซกาญจน์เกล้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกเปิดตัวได้หรือเปล่าหรือว่าแง้มๆเพราะว่ามีการลงรูปหนุ่มวัยละอ่อนใน
ค่ะ อืม
ไอ จี ไม่รู้ว่าคนนี้ใช่แฟนหรือเปล่าเดี๋ยวไปคุยกันนะครับพร้อมกับเรื่องงานของเธอด้วยว่าจะตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ภาพเล่าเรื่องขนาดนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้ววันเนอะสาวเกรซกาญจน์เกล้าที่เปิดตัวหนุ่มรู้ใจคนใหม่ด้วยภาพกระหนุงกระนิ้งกอดกับตีหล่อในปาร์ตี้วันเกิดเจ้าตัวอายุเข้าหลักสามเมื่อเดือนก่อน พอโดนจ่อไมค์ถาม สาวเกรซก็ตอบชัดๆ ตรงๆ ไม่แอ๊บแอ้ให้เสียเวลาว่าหนุ่มคนนี้เป็นนักธุรกิจชื่อนิก status คือหนุ่มรู้ใจคนใหม่ที่คุยกันได้ห้าเดือนเองค่ะ
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง ไม่ต้องระบุอะไรอย่างนี้ คนนี้ขอแบบ เงียบๆบ้างนิดนึง สบายๆ อย่าเพิ่งให้เครื่องหมาย ไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็นก็ดีนะคะที่ผ่านมาก็ชอบที่เขาเป็นคนให้เกียรติเราค่ะ ค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษเขา ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่เลย ก็มีไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่างค่อนข้างตรงกันนะคะ แล้วก็แล้วก็ ไม่รู้สิมันก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าใช่ คิดว่านะ
และถึงดาราตัวท็อปวิกหมอชิตจะหันไปเป็นนักแสดงอิสระและซบช่องอื่นกันเพียบแต่สาวเกรซยืนยันยังไม่คิดย้ายไปไหนเพราะบ้านนี้ก็อบอุ่นดีหลังพักพิงมานานถึงสิบห้าปีแล้วล่ะค่ะ
เหงาไปหมด อืมวางเวงเลยเป็นเรื่องปกติอะค่ะก็เหมือนพี่ก็ เปลี่ยนที่ทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องปกติค่ะถ้ามองไม่ต้องไปมองดราม่าเลยตัวเกรซไม่ค่อยคิดคาดอะไรล่วงหน้าหรอกค่ะอืมก็จะสบายๆอยู่สบายๆไปแบบนี้คนเรามันเปลี่ยนกันตลอดเวลาความคิดมันเปลี่ยนกันตลอดเวลาอยู่แล้วอะมันเกรซคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อะค่ะมันก็เหมือนเราเปลี่ยนงานกันไปเรื่อยๆอะค่ะงานนี้เราเซ็นสังกัดกับที่นี่ก็อาจจะดีโอเคมันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ประสบการณ์ข้างนอกมันก็ต้องมันมันได้อย่างเสียอย่างมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะค่ะถ้าพูดได้แบบแฟร์ๆเป็นกลางอะ
แฮปปี้ขนาดไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆปีนี้สาวเกรซจะมีละครมาให้ชมกันถึงสองเรื่องเลยละค่ะ
กลับไปที่เรื่องหนุ่มวัยละอ่อนเนี่ยอ่อนกว่าเกรซสามปีนะอยู่
โอ้ยไม่ไม่ก็ไม่มีปัญหาไม่ติดปะ
ก็ไม่ติดก็ถือว่าขึ้นเด่นเป็นอมตะได้กินเด็ก เมื่อกี้เมื่อกี้เตยถามว่าอยาก
แล้วสิ
หาจากไหนนี่อย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเกรซบอกว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนไงแล้วก็บอกว่าอันดับแรกต้องมีเพื่อนเยอะก่อนพอเพื่อนเยอะเสร็จเราจะได้เพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงฮะ
มีเพื่อนน้อยไงไม่สงสัยไงทำไมเขาดูหากันง่ายจังอะไรแบบนี้เนาะ
<laughs> อยากได้บ้าง
มาที่ตัวแม่อย่างพี่นุ่นวรนุชกันหน่อยดีกว่านะคะ คนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาสนดราม่าเรื่องของความลงความรักอะไรแล้วเพราะว่าแต่งงานชื่นมื่นกันมาแปดปีแล้วนะคุณแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ยหลายคนจะคิดว่าแต่งงานแล้วเรื่องงานก็จะ
<laughs> ครับ อืม
drop ๆลงคือไม่เลยจ้าบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงขั้นว่าปีนี้เนี่ยถ้าใครจะจ้างงานไม่มีคิวให้แล้วนะ
อืม
รวยจนไม่รู้จะหอบเงินไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วจ้านางเอกสาวนุ่นวรนุชที่ล่าสุดคว้าเงินเกือบแปดหลักเปิดธุรกิจความงามตัวที่ห้าของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วแถมงานละครก็ไม่ทิ้งเพราะปีนี้ฟาดไปถึงห้าเรื่องกับสี่สถานีทำเอาเจ้าตัวยิ้มไม่หุบเพราะตัดสินใจไม่ผิดกับการก้าวออกมาเป็นนักแสดงอิสระฮอตไม่ฮอตไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆคิวงานปี สองพันสิบเก้า แน่นเอียดถ้าใครอยากจ้างก็ต้องลงคิวปีหน้าไปเลยจ้า
บอกว่าเป็นผู้นำฟรีแลนซ์ <laughs> อะไรเงี้ยก็ จริง ๆแล้วการเป็นฟรีแลนซ์สำหรับนุ่นสำหรับนุ่นนะคะ นุ่น happy มาก เพราะว่านุ่นอยากมีโอกาสได้เล่นอะไรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ในไอจีเหมือนพี่นุ่นบอกว่าเปิดรับคิวงานปี สองพันยี่สิบ แล้วปีนี้รับไม่ได้แล้ว
แซวเล่นกับเพื่อนปีนี้เต็มแล้วค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วก็ขอโทษอีกหลาย ๆ ที่ที่แบบใช่ใช่ไม่ได้ค่ะ ช่องเจ็ดแล้วก็จะไปต่อของ จี เอ็ม เอ็ม ละครยาวเงี้ยค่ะ ในช่วงแบบประมาณมีนาเมษาก็จะเปิดของทาง พี พี ที แต่ว่าเป็นคิวพฤหัสศุกร์ปีที่แล้วอ่ะแบบอยู่บ้านเยอะไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปีนี้ก็มันถึงช่วงจังหวะเวลาที่เราได้ทำงานแล้วก็เป็นโอกาสดี ๆ ที่ ที่ได้ทำด้วยค่ะ
คิวแน่นขนาดนี้แต่บอกเลยว่าคุณสามีต๊อดปิติไร้ปัญหานะจ๊ะ เพราะสาวนุ่นมีกฎเหล็กงดรับงานวันเสาร์อาทิตย์เพื่อแบ่งเวลาให้คุณสามีนั่นเองค่ะ
ไม่ได้ว่าค่ะ ไม่ได้ว่าเลยเขาก็โอเคค่ะคือเขาก็แบบเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่เราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเวลานุ่นทำงานนุ่นก็ก็คำนึงถึงเขาด้วยแหละ อย่างที่บอกว่าเสาร์อาทิตย์นุ่นไม่รับงานนะคะอะไรเงี้ยค่ะเสียดายของปีนี้ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้ไปดูเขาแข่งรถอะไรเงี้ยค่ะอืมแค่นั้นเองค่ะ
งานนอกบ้านก็ดีหน้าที่ภรรยาก็ไม่ขาด ไม่แปลกใจเลยที่แต่งงานมานาน แปด ปี แต่ความรักยังดีดีไม่มีระหองระแหงกันเลยสักนิดค่ะ
คิว
แน่นไปหมดเลยอะงานในวงการก็แน่น แล้วก็ยังจะเป็นเอ่อประตูผลิตภัณฑ์ของตัวเองอีกแล้วใครที่
ใช่
follow Instagram ของพี่นุ่นเนี่ยก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์อะไรของชีก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ
ใช่ แต่ตะลึงตรงที่ว่างานในวงการเนี่ยนี่เพิ่งเดือนมกราคมนะฮะ คิวแน่นถึงเดือนธันวาคมของเธอเป็นไงบ้างฮะ
แน่น ของฉันก็เต็ม
อะไรคิวเต็มเหรอ
เหลือเต็มเลย ว่างโล่งๆเลย ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะทาง direct message ก็ได้รับรับหมด
ติด ติดต่อมาได้เนาะ โอ้ แฮชแท็กขายเก่ง <laughs> ไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชม ใบเตยไม่ใช่ใบเตยนี้นะ ใบเตยสุธีวัน
เออ
คนนี้เนี่ยทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่าไปซะหมดล่าสุดโดนเรื่องเสื้อผ้าอีกแล้วครับ
ก็เป็นซะอย่างนี้จะไม่ให้ดราม่าได้ไง เมื่อสาวใบเตยสุธีวันแต่งตัวหวิวขั้นสุด คล้ายชุดว่ายน้ำเว้าสูงไปรับจ้างร้องเพลง แต่ถึงจะโดนด่ายับสาวสั้นเสมอหูก็ no สน no care มั่นใจรู้กาลเทศะเพราะร้องเพลงในเลาส์ค่ะ แถมแฟนหนุ่มแมนพัฒนพลก็ยังตามไปคุมติดขอบเวทีด้วย
เอาจริงๆอ่ะทุกชุดของใบเตยอ่ะก็ก็ไม่มีชุดไหนที่มันไม่ไม่เซ็กซี่แล้วว่าวิวนะพี่นะ เรื่องนี้ใบเตยโชว์งานในเล้าเนาะใบเตยจะเอาจริงๆจะเปรี้ยวแค่ไหนมันก็มันก็สามารถอยู่เพราะมัน on stage บนเวที เราก็แต่งตัวตามตามกาลเทศะก็ต้องรักษาตำแหน่งนิดนึงเนาะ <laughs> พอใส่ยาวอะไรเงี้ยคนจะไม่โอเค คือเจ้าภาพงานก็จะเรียกไปเปลี่ยนว่าขอแบบขอที่แซ่บที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันคือเขาเรียกว่าไปเลยว่ามันคือบทบาทของนักร้องมากกว่า
เรื่องการแต่งตัวไม่เคยแคร์แต่เรื่องที่ทำเอาสาวมั่นเกือบเสีย self ก็เพราะดันชื่อเหมือนเน็ตไอดอลเจ้าของวลีฮิต เพลงที่มีงูออกมา ซึ่งเพิ่งถูกตำรวจจับคดียาเสพติดก็เลยถูกเข้าใจผิดว่าเจ้าตัวไปยุ่งเกี่ยวกับยานรกด้วยค่ะ
คุณพ่อเลยโทรมาเลยบอกว่ามีญาติญาติโทรมาว่าลูกติดยาเสพติดหรอ คุณพ่อของแดนเซอร์หนูก็บอกว่าไปงานไม่ได้นะเดี๋ยวโดนตำรวจจับพี่ใบเตยโดนจับค้ายา อะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเฮ้ยไม่ใช่หนูไม่ซีเรียสหรอกแต่ใบเตยว่าเราก็ต้องชี้แจงแหละแค่นั้นเอง เพราะว่าพอคนเขาอ่านข่าวจริงๆเขาก็จะแบบอ๋อเออไม่ใช่จริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอบางทีเห็นแว็บแรก พอเป็นชื่อใบเตยเนี่ยก็โฟกัสมาที่เราแล้ว
ส่วนอาการป่วยภูมิแพ้กำเริบที่ต้องนอนโรงพยาบาลถึง สี่ วันเมื่อสัปดาห์ก่อนตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แต่ทำใจที่ป่วยบ่อย เพราะมีงานจ็อบงานจ้างร้องเพลงแทบทุกวันไม่สามารถหลีกเลี่ยงเชื้อโรคที่ปะปนมากับสภาพอากาศในสถานที่ต่างๆได้ค่ะ
นางก็ดูภูมิใจในความเซ็กซี่ของนางนะ
เอ้ยไม่เป็นความชอบฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะเสียหายตราบใดที่รู้จักกาลเทศะอย่างที่เขาบอกอะนะแบบฮะอะไร
อืม กำลังคิดภาพในสองปีข้างหน้าว้าวมาถึงนี่
มันก็นี่ไงเขารักษาตำแหน่งของเขาอยู่
<laughs> อ๋อ
ก็อย่าให้ได้มีใครมาโค่นล้มได้เลยนะคะไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตยนะจ๊ะ
ครับผม จ้ะ
ไปเช็คความรักของสาวพิ้งกี้กันหน่อยดีกว่า เห็นสวยๆแบบนี้เชื่อไหมว่าตอนนี้โสดมาก
ใช้สถานะแม่ม่ายหลังเตียงหักรักสะบั้นกับอดีตสามีเศรษฐีเมืองพัทยาเพชรอิทธิมาปีกว่า แต่จนป่านนี้สาวตาคมพิงกี้สาวิกาวัย สามสิบสอง ปี ก็ยังโสดสนิทไม่มีหนุ่มๆอาสามาดามใจให้สากะคน แต่เจ้าตัว don't care เดินหน้าทำงานต่อไปแบบเชิดๆเพราะล้มเลิกความหวังเรื่องการมีลูกไปเรียบร้อย เลยไม่รีบร้อนจะมีรักครั้งใหม่ค่ะ
ล้มเลิกแล้ว ไม่ ไม่ไม่มีไม่เอาแล้ว อยากอยู่อย่างเงี้ยก่อนนะคะ อยากมีอยากทำงานอ่ะ คือแบบ alert มาก ชินแล้วชินแล้วชินแล้ว ชินกับกับการทำงานกับบ้านนอนหลับ อะไรอย่างเงี้ยโยคะนอนแค่เนี้ยชีวิตมีอยู่แบบแค่เนี้ยค่ะ
เขาก็รู้ว่าเราโสดอะเขาไม่มีหนุ่มๆมาเลยเหรอ
ไม่หรอกเพราะว่าไม่รู้สิก็มันไม่มี ถ้ามีก็คงคงมีแหละ ถ้าไม่มีก็ไม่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 รีบอะ happy อย่างเงี้ยค่ะ happy อย่างงี้ ไม่เพื่อนเข้าใจ เพื่อนมีลูกกันหมดแล้ว
แสดงว่าช้าสุดในกลุ่ม
เพื่อนมีกันไปแบบนำแต่งงานกันหมดแล้วว่าเราคือโสดคนเดียวเลยอ่ะคือเรานี่คือแบบ เริ่มต้นสตาร์ทศูนย์คนแรกเลย
หนุ่มๆได้ยินแบบนี้อย่าเพิ่งใจฝ่อ เพราะถึงไม่คิดจะมีลูก แต่บางครั้งสาวพิงกี้ก็แอบเหงา อยากมีคนมาดูแลหัวใจเหมือนกันนะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละแหมอยู่คนเดียวก็อยากจะมีคนคุย
มันก็อาจจะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่หลายคนจริงๆนะเขาอาจจะเห็นพอเป็นแบบเป็นดาราด้วย เป็นคนสวยด้วยก็ไม่ค่อยที่จะมีใครกล้าเข้าไปจีบเพราะก็จะคิดว่าแบบ
คนดังอืม
เออไม่
อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเปล่า
ไม่ใช่ฉัน ไม่มีเลย
อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเลย
ไปต่อกันที่วงการเพลงกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมกับคอนเสิร์ตของโหสี่นักร้องทรงพลังสี่โพธิ์ดำเนาะ
เออ
ล่าสุดเนี่ยทุ่มเทซ้อมกันหนักมากจนหนึ่งในสมาชิกเดี้ยงไปแล้วครับ
นานๆที่จะได้เห็นแก๊งเพื่อนซี้ดีกรีแชมป์เดอะสตาร์สี่โพธิ์ดำออกสเต็ปโชว์ลีลาแดนซ์ เพราะปกติจะเป็นสายร้องพ่นไฟใส่กันซะมากกว่า แต่คราวนี้บนคอนเสิร์ตใหญ่สี่โพธิ์ดำ Oh My God ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ เลยขอจัดแบบพิเศษใส่ไข่ซะหน่อย เพราะอยากทำโชว์ที่แฟนๆ ไม่เคยได้เห็นกันมาก่อน บอกเลยว่าแต่ละคนทุ่มเทกันสุดๆ โดยเฉพาะหนุ่มสายฮาตั้มวราวุธที่สงสัยจะจัดหนักเกินไปหน่อย เลยทำให้มีอาการกล้ามเนื้อไหล่อักเสบเฉียบพลัน ถึงขั้นยกแขนไม่ได้ต้องวิ่งโร่ไปให้คุณหมอฉีดยาตามระเบียบ
มีท่าเต้นท่าหนึ่งที่มันแบบต้อง ปล่อยตัวปล่อยแขนอะไรเงี้ย ทีนี้มันเหมือนแบบเราคงเล่นใหญ่ไปมั้ง มันก็กรึบเมื่อวานมันเจ็บช่วงเนี้ยครับแขนอย่างนี้ขยับได้แต่ว่าช่วงอก มาแล้วก็มาถึงต้นคอ คือมันลามถึงนี้หมดเลย ก็เลยหมอบอกว่าถ้าสามวันไม่หายอ่ะต้องอัลตราซาวด์และกายภาพหมายถึงก็พยายามเต้นเบาลงครับ แล้วก็ดูถ้าอะไรมันไปไม่ได้ก็ไม่ฝืน
ส่วนแขกรับเชิญก็ไม่ต้องลุ้นเพราะหนึ่งใน list นั้นเป็นเพื่อนซี้เบนคิวเค้กมาเรียม ที่ครั้งนี้มารวมตัวกันในชื่อสี่โพแดง ซึ่งทั้งเป็นนักร้องในดวงใจของแก๊งสี่โพดำที่อยากร่วมงานแบบ full team เลยได้วอร์มเสียงให้ฟังเป็นน้ำจิ้มเบาๆแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าปะทะกันสี่ต่อสี่ครั้งแรก
ใช่ครับ
ก็ก็ตื่นเต้น
เรียกว่ามาช่วยกันสอดประสานให้ให้แปดเสียงมันมันไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว
หนึ่งคนที่เรายังไม่ได้บอกไป
ใช่ครับอุ้ยทำไมน้อยจังเลยอ่ะ คนเดียวเหรอ
ดูตาผมนี่ผม
เหมือนว่างเปล่าเนาะ
พี่
แซวพี่แซว
บอกเลยว่าปัวมากเขาได้หมด
เขาได้หมดอ่ะ
ผมเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมไปผมไปไม่เป็นอ่ะเจอคนนี้ผมไปไม่เป็น
เขาได้หมดแล้วก็เขาสวยมากแล้วความสามารถเยอะมาก
ใช่
เขาเป็นกระเทยเหรอ
นี่แค่ซ้อมยังเฮฮาสักขนาดนี้ วันจริงทั้งหมดรับประกันว่าสนุกครบรสอย่างแน่นอนค่ะ
จะอยู่รอดปลอดภัยถึงวันคอนเสิร์ตไหมเนี่ย
ใช่แล้วดูถึงพูดถึงอีกคนนึง พูดถึงความสามารถแล้วก็ความสวย ฉันว่าออฟปองศักดิ์แน่นอน
แน่นอนแน่นๆเลย
ฉันฟันธงเลย เดี๋ยวรอดูได้เลยออฟปองศักดิ์
โอเคจะรอดู
อ่ะยังก็คงเอาใจคอเพลงกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลื่นวิทยุสุดฮอตอย่าง MELLOW เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM นะคะเขาก็มีการปรับโฉมใหม่ งานนี้ก็เสริมทัพดีเจมาแบบแน่นเอียดเลย เรียกว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟังเพลิน
เพลอแป๊บเดียวก็เดินทางมาเกือบ สอง ปีละคลื่นวิทยุ Mellow เก้าเจ็ดห้า Work Life Balance Radio Station ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ที่จัดเต็มเสิร์ฟความปังรับศักราชใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ Happy Go Lucky ซึ่งบอสราเชนพานิชดีรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายคลื่นวิทยุ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ปรับโฉมเพิ่มความสนุกเข้าถึงผู้ฟังทุกกลุ่ม พร้อมเสริมทัพสามพี่น้องอารมณ์ดีสินเจริญบราเธอร์สและสองนักร้องรุ่นใหญ่เบิร์ดกับฮาร์ดมานั่งแท่นเป็นดีเจร่วมกับดีเจหน้าเก่าทั้งบอยโก เจี๊ยบวัชระป๊อตโมเดิร์นด็อก มาโนดพุตานหมูชยนพและอีกเพียบค่ะ
เสริมทัพดีเจแน่นขึ้น แล้วก็รายการก็มีความวาไรตี้และหลากหลายขึ้น มีไลฟ์สด มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น
ยิ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาเจอครอบครัว Mellow ครบทุกคน ต้องบอกว่าครอบครัว Mellow ของเราเป็นเหมือนพี่น้องกันจริง ๆ ครับ ถึงแม้เราอยู่คนละช่วงคนละวัน แต่เมื่อเราเจอกันแล้วเนี่ยเราเหมือนครอบครัวกัน ผมเชื่อว่าการจัดวางทุกรายการทุกช่วงของ Mellow ตั้งแต่หกโมงเช้าของสินเจริญ ไปจนถึงช่วงดึก รวมถึงช่วงมัชเมลโล่ของพี่ๆเนี่ยมันกำลังจะสร้างเรื่องราว และสร้าง community ครอบครัวเกิดขึ้นในคลื่นวิทยุของเมืองไทยครับ
มาฟังลีลาการจัดรายการของเหล่า Mellow ดีเจแต่ละคนว่าจะแซ่บซีดจี๊ดใจขนาดไหนที่ Mellow เก้าเจ็ดห้า จัดเต็มเพลงเพราะพร้อมเนื้อหาสาระความรู้อัดแน่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องเพลงครับ เพราะว่าเมาส์มอยซอยเก้าของเราในวันนี้นะครับ มีเพลงมา สาม แนว สาม สไตล์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เจ็บปวดที่มันเพิ่งรู้ตัวเอง มันเพิ่งเห็นว่าเคยงี่เง่ายังไง
สาวน้อยเสียงทรงพลังมาตังระดับดาวหอบซิงเกิลเพิ่งรู้ตัวจากโปรเจกต์เธอมาฝากชาวซอยเก้าเพลงจังหวะมีเดียมที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของตัวเองผ่านเสียงร้องนุ่มลึกลงตัวก่อนจะอัปเดตชีวิตการเรียนปีแรกในรั้วมหาวิทยาลัยว่าแฮปปี้สุดๆงานก็รุ่งเรียนก็เลิศแบบเนี้ยปรบมือให้รัวๆเลยจ้า
สู้ๆนะตัวเอง
หอบซิงเกิลแรกในชีวิตมาให้ได้ฟังกันแบบเพลินเพลินเลยจ้า นักร้องหนุ่มโอม The Voice กับเพลงโก เพลงจังหวะสนุกสนุกที่เจ้าตัวตั้งใจทำเองทุกขั้นตอน รับรองฟังแล้วจะรู้สึกถึงความไม่ท้อถอยและเดินหน้าต่ออย่างมีพลัง จะเพราะขนาดไหนอย่าลืมไปหาฟังกันนะจ๊ะ
จัดไปค่ะ
มาในสไตล์อินดี้ตามคอนเซปต์เป๊ะ นักร้องน้องใหม่วง Sentinel ที่แวะมาอัปเดตซิงเกิลแรกของพวกเขาให้ชาวซอยเก้าได้ฟังกันแบบเพลินเพลินกับเพลงเธอในจอ แนวเพลงป๊อปอินดี้บอกเรื่องราวความรักที่ได้แต่แอบชอบแต่ก็ไม่กล้าบอกทำได้เพียงแค่กดไลค์กด love ผ่านหน้าจออะอะอะแฟนๆสายอินดี้รีบหามาฟังกันด่วนๆเลยนะ
จ้าป่ะ
เอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลงตะกายดาวค่ะ เป็นการประสานเสียงกันของทั้งสองแก๊งนะคะ ทั้งสีโพธิ์ดำแล้วก็สีโพธิ์แดง ให้ฟังเซิร์ฟๆกันไปก่อนที่จะไปดูเต็มๆกันในคอนเสิร์ตก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ
อืม
เจอกันอีกครั้งกับ Nine Entertain Night Live เจอกันเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้า วันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนจาก American Eagle ด้วย ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ